ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับมือถือนะครับความจำเต็มนะครับมือถือความจำเต็มนะครับพื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอนะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือรุ่น huwei นะครับ วันนี้นายช่างจนก็หยิบยกมือถือรุ่น huwei นะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับหรืออาจจะ เพื่อนๆอาจจะลองนะครับว่ามือถือของเพื่อนๆนั้นนะครับมีเมนูนี้อยู่หรือเปล่านะครับอันดับแรกนะครับเมื่อเราใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับมันจะเกิดไฟล์ขยะหรือไฟล์แคชนะครับ สะสมอยู่ใน มือถือของเรานะครับอาจจะทำให้นะครับกินความจำเครื่องของเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่ได้ล้างนะครับล้างยังไงนะครับเพื่อนๆลองหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมาดูนะครับว่ามีเมนูนี้อยู่หรือเปล่านะครับ อันดับแรกนะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ตอนนี้นะครับนายช่างจนใช้มือถือ huwei นะครับวันนี้นายช่างจนจะรีวิวเป็นมือถือ huwei ก่อนนะครับ คลิปต่อๆไปนะครับนายช่างจนจะหามือถือรุ่นอื่นๆนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับได้รับชมกันนะครับ อ่า ถ้าใครมีมือถือ huwei หรือมือถือรุ่นอื่นๆนะครับหยิบขึ้นมาดูนะครับเผื่อจะมีเมนูนี้นะครับอ่าพอมาที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ ที่เก็บข้อมูลนะครับที่เก็บข้อมูลตัวนี้นะครับกดเข้าไปที่ที่เก็บข้อมูลนะครับ พอเข้ามาที่ที่เก็บข้อมูลเสร็จปุ๊บนะครับตัวนี้มันจะอยู่ที่ พื้นที่เก็บข้อมูลภายในเห็นไหมครับ พื้นที่เก็บข้อมูลภายในหมายถึงนะครับพื้นที่เก็บข้อมูล ในมือถือของเรานั่นเองนะครับความจำมือถือนะครับพื้นที่เก็บข้อมูลมือถือนั่นเองนะครับไม่ใช่การ์ดหน่วยความจำนะครับถ้าใครใส่การ์ดหน่วยความจำมันจะขึ้นการ์ดหน่วยความจำมาให้นะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ใส่มันจะขึ้นแค่พื้นที่เก็บข้อมูลภายในนะครับก็คือข้อมูลมือถือนะครับนายจนจะกดไปที่การ์ดหน่วยความจำนะครับ นะถ้าการ์ดหน่วยความจำมันจะไม่มีคำว่าล้างนะครับให้เพื่อนๆมาที่ข้อมูลภายในนั่นเองนะครับ นายช่างจนก็ย้ำไว้เสมอนะครับการที่มือถือข้อมูลเต็มนี้นะครับมือถือข้อมูลเต็มมือถืออืดมือถือช้ามือถือรวนนะครับเกิดจากการหมักหมมของไฟล์ขยะนะครับจะกินพื้นที่จะกินพื้นที่นะครับโทษทีจะกินพื้นที่ในมือถือของเรานั่นเองนะครับ ทำให้มือถือของเราช้าลงอืดลงนั่นเองนะครับ พอเพื่อนๆกดมาที่ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆจะเจอคำว่า ทำความสะอาดด้านล่างนะครับเพื่อนๆมือถือของเพื่อนๆมีหรือเปล่านะครับลองกดเข้ามาดูนะครับ มาที่ทำความสะอาดนะครับกดที่คำว่าทำความสะอาดนะครับ มันจะ refresh นะครับไฟล์ขยะในมือถือของเรามาทั้งหมดนะครับ นะไฟล์ขยะทั้งหมดจะรวบรวมอยู่ในแฟ้ม ไฟล์ขยะนี้นะครับ มือถือเครื่องนี้นะครับมีขยะอยู่ทั้งหมด หนึ่งจุดห้าหนึ่ง กิกนะครับไฟล์ขยะถ้ามันเกินหนึ่งกิกไปแล้วนะครับ นายช่างจนรับรองได้ว่านะครับมือถือของเราจะเริ่มช้าลงนะครับเพราะไฟล์ขยะมันเริ่มเยอะขึ้นนะครับเมื่อไหร่ที่มีการสะสมของไฟล์ขยะเยอะขึ้นมือถือจะ drop ลง นะครับเนื่องจากว่าไฟล์ขยะพวกนั้นนะครับอาจจะ run ตัวเองนะครับอาจจะกินแรมกินเนื้อที่เครื่องมากเกินไปนะครับเครื่องดึงข้อมูลเยอะเกินไปทำให้เครื่องช้าลงนะครับถ้าเรามาเจอแบบนี้นะครับเกินหนึ่งกิกขึ้นไปนะครับหรือไม่เกินก็แล้วแต่นะครับกดล้างไปเลยนะครับกดล้างตรงนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ กดล้างไปเลยนะครับ มันก็จะทำความสะอาดนะครับให้เรานั่นเองนะครับ อ่าเห็นไหมครับมันกำลังรันตัวเองนะครับกำลังวิ่งอ่าทำความสะอาดนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือการทำความสะอาดไฟล์ขยะนะครับให้มือถือรุ่น huwei นะครับอาจจะรวมไปถึงรุ่นอื่นๆนะครับที่มีเมนูประมาณนี้นะครับลองหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมาดูนะครับว่าเรามีเมนูแบบนี้อยู่หรือเปล่าถ้ามีแบบนี้ก็จัดการได้เลยนั่นเองนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆอาจจะอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะครับเราทำแบบนี้บ่อยๆนะครับจะทำให้เครื่องของเราดียิ่งขึ้นนะครับเร็วเร็วยิ่งขึ้นไม่หนักไม่หน่วงไม่อืดไม่ช้านะครับ ไม่ ไม่สะดุดนะครับจะทำให้มือถือเร็วขึ้นนะครับ โล่งขึ้นนะครับเพราะว่าไม่มีไฟล์ขยะมารบกวนนะครับ ถ้า ใครที่เจอการแบบนี้นะครับถ้ามีเมนูแบบนี้ก็ลองทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับคลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับเกี่ยวกับการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือการแก้ไขโทรศัพท์มือถือที่เราสามารถทำเองได้นะครับมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับก็อย่าลืมเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ